สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดูการกราฟ ต้น กระบองเพชรเลื้อยหรือเอพิฟิลลัมกับ แก้วมังกรนะคะ ว่ามันเป็นยังไง นี่คือการกราฟเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ต้นนี้เรากราฟไป3กิ่ง นี่ค่ะ ก็คือติดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราเขาฟื้นตัวนิดนึง แล้วต่อไปเดี๋ยวเขาก็ จะมีหน่อออกมาตรงนี้ค่ะ จะมีหน่อออกมาตรงนี้ ถ้าเกิดว่าไม่เป็นหน่อที่เป็นใบแตกใหม่เขาก็จะเป็นดอกออกมานะคะ เหมือนอย่างเช่น แล้วเรารู้ เหมือนอย่างเช่นแบบนั้นนะคะเนี่ยต้นนี้เห็นไหมคะ นี่อันนี้คือการปักชำกิ่งเขาจะมีใบใหม่ออกมาเป็นใบอ่อนๆนะคะ เป็นใบอ่อนๆก็จะประมาณนี้ค่ะ นะคะ แล้วเราจะรู้ได้ไงว่าที่เรากราฟไปแล้วมันจะติดหรือไม่ นี่ค่ะ เราพามาดู มันจะยากนิดนึงนะคะพอดีสวัสดีนี่ค่ะ เห็นรากเขาไหมคะ ที่เรากราฟไว้ รากเขาทะลุออกมาแล้วค่ะ นี่คือติดเรียบร้อยนะคะ เราเขาฟื้นตัว แล้วก็แตกใบอ่อน แล้วก็รอเป็นต้นและเป็นดอกต่อไป เดี๋ยวถ้าเกิดว่ามีอะไรเพิ่มเติมหรือออกดอกแล้ว หรือว่ามีการเปลี่ยนแปลงยังไง เดี๋ยวจะมาโพสต์ให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะ